โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ AGS Phet กันอีกแล้วนะครับนะวันนี้เราก็ ไม่ได้มาอยู่กันในเกม เพราะว่า จะเป็นการประกาศปิดซีรีส์ของ Monster Hunter Stories นะครับ เพราะว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันไม่ไหว เออคือ Monster Hunter Story เนี่ยแรกๆมันก็ได้แหละเออแต่ว่าการทำของซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยนะฮะเพราะว่า มันต้องฟาร์มค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่คือส่วนตัวผมอ่านอังกฤษได้แต่ว่าไม่ได้เก่งแบบพอแปลได้ขนาดนั้นนะครับก็เลยค่อนข้างเหนื่อยที่จะต้องมานั่งแปลด้วยอืม อาจจะ คืออีกอย่างหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเกมมันจะบั๊กแบบเยอะมากๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นที่เครื่องผมหรือว่าเป็นที่อะไรแต่ว่า มันจะมีทั้งกระตุกแบบเสียงกระตุกแบบเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยเออเสียงมันก็ช็อตๆไปอะไรเงี้ย หรือบางทีเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็หลุดเลยก็ อืมทำให้เวลาฟาร์มก็ไม่ค่อยจะมี ฟาร์มไปก็อาจจะหลุดบ่อยก็อาจจะมีอาการหงุดหงิดไม่ค่อยอยากฟาร์ม เออแล้วก็ มัน นั่นแหละคือช่วงเนี้ยผมกำลังจะขึ้นปีหนึ่งแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มย้ายหอแล้วก็เลยเวลาว่างก็อาจจะน้อยลงแต่ว่า <coughs> ต่อให้เวลาน้อยลงต่อให้ซีรีส์นี้หายไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มีซีรีส์ใหม่ขึ้นมาแทนนะก็เตรียมไว้แล้วล่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Digimon World Redigitize นะครับก็เป็นเกมที่เคย cast ไปแล้วเมื่อ แรกๆเลยตั้งแต่ช่องเปิดแรกๆเลยแต่ก็ไม่ได้ cast จนจบเนาะแล้วก็ไม่ได้แปลเนื้อเรื่องด้วย ก็คิดว่า Monster Hunter Story เนี่ยจะจะหยุดแล้วก็ไปเล่นตัวอื่นแทนเพราะว่า Monster มันบั๊กเยอะเกินไปไปเล่นในส่วนของ Digimon ก็จะเป็นการแปลเนื้อเรื่องเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะไม่แปลละเอียดมากแปลพอเข้าใจเนาะแถมเกมมันไม่ได้ฟาร์มดูเดือดอะไรขนาดนั้น อีกอย่างในช่องเนี่ยมันรู้สึกว่ามีแต่ซีรีส์ของ Monster Hunter เต็มช่องเลยก็เดี๋ยวคนจะเบื่อเอาก็เราก็เปลี่ยนบ้างนะไปเปลี่ยนบรรยากาศ อีกหน่อยก็ถ้าเกิดในส่วนของ อ่าอะไรนะ My Hero Academia ถ้าเปิดตัวมาใน Android เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมก็จะ มาเล่นเหมือนกันนะแต่ว่า ก็แค่นี้นะครับแค่เป็นคลิปมาบอกเฉยๆว่าจะ หยุดทำซีรีส์ Monster Hunter Story แล้วนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอโทษคนที่รอคลิป Monster Hunter Story ด้วยนะถึงไม่รู้จะมีก็เถอะ ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นในส่วนของคลิปอะไรซีรีส์เกมอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ